คำศัพท์ในบทเรียน เรื่องภัยเงียบ เครื่องฝากเงินอัตโนมัติ หมายถึง เครื่องฝากสำหรับฝากเงินโดยเครื่องทำหน้าที่ได้เอง ชัตดาวน์ หมายถึง ปิดเครื่อง คลิปอาร์ต หมายถึง โปรแกรมภาพศิลปะในคอมพิวเตอร์ที่นำมาประกอบการออกแบบงานศิลปะหรือประกอบเรื่องราว เครื่องแฮงก์ หมายถึง เครื่องค้าง แชต หมายถึง สนทนาโดยพิมพ์ผ่านทางเว็บไซต์ อีเมล หมายถึง ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ ตัวปลิว หมายถึง เป็นคำเปรียบเทียบของการเดินที่เร็วกว่าปกติเหมือนเร็วไปตามลม อินเทอร์เน็ต หมายถึง เครือข่ายคอมพิวเตอร์ ทำมิดีมิร้าย หมายถึง ทำชั่วร้าย ล่วงเกินในทางชู้สาว เว็บไซต์ หมายถึง ที่อยู่ของเว็บ